สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ อี พี นี้เป็นหน่วยบนนะคะเพื่อนๆหน่วยบนสามสูตรนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละสูตรนั้นคำนวณอย่างไรและก็ชนกันตัวไหนนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรแรกกันก่อนนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเข้ามาแล้วเจ็ดงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ ใช้ หลักพันนะคะหลักพันแปดนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยบน ศูนย์นะคะบวกด้วย หลักหน่วยนะคะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะห้าแล้วก็บวกสองคงที่นะคะเพื่อนๆ แปด บวกห้าบวกสอง แปดกับเจ็ดนะคะเป็นห้านะคะห้า เจ็ด เก้าบวกไปทีละสองนะคะ ออก สาม เจ็ด เจ็ดนะคะหน่วยบนของเราเข้าเจ็ดนะคะ งวดต่อมานะคะ เจ็ดนะคะหลักพันเจ็ดนะคะหลักหน่วยเจ็ด หลักหน่วยแปดนะคะบวกสองก็จะได้สี่ หก แปดนะคะเพื่อนๆ ออก แปด เก้า สี่นะคะหน่วยบนของเราเข้าสี่นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะแล้วก็น้อยตัวนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในงวดที่สามนะคะหลักพันแปดนะคะ หลักหน่วยสี่ หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้านะคะแล้วก็บวกสองคงที่ก็จะได้สาม ห้า เจ็ดนะคะเพื่อนๆออกห้า หก สามนะคะหลักหน่วยบนของเราเข้าสาม งวดต่อมานะคะเพื่อนๆหลักพันนะคะเจ็ดนะคะหลักหน่วยสาม หน่วยล่างห้านะคะแล้วก็บวกสองคงที่ได้เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะเพื่อนๆเจ็ด เก้า หนึ่งออกหก แปด เจ็ดนะคะ เข้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะหลักพันเก้า หลักหน่วยเจ็ด หลักหน่วยหนึ่งหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้านะคะแล้วก็บวกสอง เก้าบวกเจ็ดเป็นหกนะคะหกบวกเจ็ดเป็นห้าเป็นสามนะคะสาม ห้า เจ็ดออกสอง สอง เจ็ด หลักหน่วยเข้าเจ็ด งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ หลักพันนะคะหก หลักหน่วยบนนะคะเจ็ด หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะสามแล้วก็บวกสองนะคะ หกกับเจ็ดเป็นสาม สามบวกห้าก็เป็นแปดนะคะแปด ศูนย์ สองนะคะออกสาม แปด แปด เข้าแปดนะคะ งวดต่อมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะ สามนะคะหลักพัน หน่วยนะคะหลัก แปดนะคะหน่วย หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หกนะคะแล้วก็บวกสอง แปดกับสามเป็นหนึ่งนะคะหกกับสองเป็นแปด เป็นเก้า หนึ่ง สามนะคะเพื่อนๆออก สาม ศูนย์ เก้า เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะเพื่อนๆในงวดนี้นะคะว่า มันจะเดินต่อไหมนะคะเพื่อนๆเราก็มาลุ้นกันให้มันเดินนะคะเพื่อนๆคะเอาล่ะทีนี้สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะพิกุลให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ งวดนี้นะคะหลักพันหนึ่งนะคะเพื่อนๆหนึ่ง หลักหน่วยบนนะคะเก้า หลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะเก้าแล้วก็บวกสองคงที่นะคะ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ เก้าบวกเก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะคะก็จะได้หนึ่งนะคะเพื่อนๆหนึ่งบวกไปทีละสองนะคะหนึ่ง สาม แล้วก็ห้านะคะ อันนี้เป็นหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเรามาต่อสูตรที่สองกันเลยนะคะ ในบนสูตรที่สองนะคะเข้ามาแล้ว เก้าเข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเข้ามาแล้วเก้างวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สิบนะคะ เอาล่ะทีนี้ เรามาดูสูตรกันนะคะสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลัก ใช้หลัก หมื่นนะคะกับหลักพันนะคะ สามกับศูนย์นะคะแล้วก็บวกสองคงที่นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรง่ายๆนะคะ แล้วก็เดินดีนะคะ สามบวกศูนย์แล้วก็บวกสองเป็นห้านะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้าบวกไปทีละหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ออก เจ็ด เจ็ด เก้ามาเก้านะคะหลักหน่วยบน งวดต่อมานะคะหลักหมื่นกับหลักพันหลักหมื่นกับหลักพันนะคะ ศูนย์บวกเจ็ดแล้วก็บวกสองคงที่นะคะก็จะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะคะหลักหน่วยศูนย์ งวดต่อมานะคะ หลักพันนะคะห้า หลักหลักหมื่นห้าหลักพันแปดนะคะบวกสองก็จะได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะออกสาม เจ็ด เจ็ด หน่วยบนเข้าเจ็ด งวดต่อมานะคะ หลักหมื่นนะคะสี่ หลักพันนะคะเจ็ดแล้วบวกสองคงที่ก็ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออก แปด เก้า สี่ เข้าสี่นะคะ งวดต่อมานะคะหลักหมื่นนะคะหนึ่ง หลักพันแปดนะคะบวกสองก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกห้า หก สาม หน่วยเข้าสาม เข้าดีนะคะเพื่อนๆ เข้าสม่ำเสมอไม่มีหลุดเลยนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะหลัก หมื่นห้า หลักพันเจ็ดนะคะบวกสองคงที่ก็จะได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ออกหก แปด เจ็ดนะคะ งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ หลักหมื่นนะคะไอ้หลักพันหลักหมื่นนะคะหกถูกแล้ว หลักพันนะคะเก้าบวกสอง เป็นห้านะคะห้าบวกสองมันเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งออกสองสองเจ็ดนะคะเข้าเจ็ดนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ หลักหมื่นนะคะหก หลักพันก็หกนะคะบวกสองคงที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะออกสามแปดแปด ทีนี้เรามาถึงงวดที่แล้วกันแล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะ หนึ่งนะคะ หลัก พันสามนะคะหลักสองคงที่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะคะสี่บวกสองเป็นหก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ออก สามศูนย์เก้าออกเก้านะคะหลักหน่วยนะคะนี่เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆ เรามาช่วยกันลุ้นนะคะสูตรที่ใช้นะคะใช้หลักหลักหมื่นนะคะห้า บวกด้วย หลักพันนะคะหนึ่งแล้วก็บวกสองคงที่ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะคะเพื่อนๆแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองบวกไปทีละหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เราก็ได้สูตรที่สองแล้วเราก็มาต่อสูตรที่สามกันนะคะเพื่อนๆเรามาต่อสูตรที่สามกันนะคะ สูตรนี้นะคะก็เข้ามาแล้ว เก้า เก้างวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดนี้เป็นงวดที่สิบนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ ถือว่าเป็นสูตรระยะยาวนะคะทั้ง ทั้งทั้งสูตรที่สองแล้วก็สูตรที่สามนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดู สูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลัก สิบล่างนะคะห้า ใช้หลักหน่วยนะคะหน่วย หน้าครั้งที่สองนะคะห้า ใช้หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ หก แล้วก็บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่สองนะคะเก้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะคะห้าบวกหกบวกเก้าเป็นห้าก็จะได้ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามบวกไปทีละสองนะคะเพื่อนๆ บวกไปทีละสองก็จะได้ ก็จะได้ จะได้ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะคะห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม ออก เจ็ดเจ็ดเก้านะคะ เข้าเก้า งวดต่อมานะคะงวดต่อมา ใช้ หลัก สิบล่างนะคะหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่ หนึ่งนะคะแล้วก็สิบท้ายครั้งที่สองนะคะก็ได้สองเก้าแปดเจ็ดนะคะออก คำนวณได้หกแปดศูนย์สองสี่นะคะ ออกศูนย์ศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ สิบล่างนะคะห้า ท้ายครั้งที่สองนะคะแปด หน่วยหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ สี่ แล้วก็หลักสิบท้ายครั้งที่สองนะคะแปด เพื่อนๆดูที่พิกุลขีดนะคะบางทีพิกุลพูดผิดนะคะ ก็จะได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะคะออกสามเจ็ดเจ็ดนะคะ เอาล่ะมันงวดต่อมานะคะ ห้านะคะสามสองหนึ่ง ให้ห้าสามสองศูนย์นะคะศูนย์ ห้าสามสองศูนย์นะคะ ก็จะได้ ศูนย์ สองสี่หกแปดนะคะออก แปดเก้าสี่นะคะเข้าสี่ งวดต่อมานะคะงวดต่อมา ห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งห้านะคะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะคะออกห้าหกสาม งวดต่อมานะคะ สามเจ็ดเจ็ด ศูนย์ สามเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะคะออก ห้าหกแปดเจ็ดนะคะ หลักหน่วยเข้าเก้านะคะเข้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดูงวดต่อมากันนะคะ สิบล่างนะคะสาม ศูนย์ศูนย์หก สามบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหกเป็นเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะคะออกสองสองเจ็ด หลักหน่วยเข้าเจ็ดนะคะ งวดต่อมานะคะแปดสี่สี่หกนะคะ สองสี่หกแปดศูนย์นะคะออกออกแปดแปดนะคะแปด เอาละทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะศูนย์ สิบล่างนะคะ หน่วยหน้าครั้งที่สองหก หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ด สิบท้ายครั้งที่สองหกนะคะ ศูนย์บวกหกได้หก เจ็ดบวกหกเป็นสามก็จะเป็นเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆ ออกสามศูนย์เก้า เอาละทีนี้ เรามาดูกันนะคะว่าสูตรที่สามของเรานั้น จะคำนวณได้เลขอะไรนะคะ สิบล่างนะคะแปด หน่วยหน้าครั้งที่สองนะคะหนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะห้า สิบท้ายครั้งที่สองนะคะสาม แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะห้าบวกสามเป็นแปด เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะคะบวกไปทีละสองนะคะเจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้านะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เราได้ครบทั้งสามสูตรแล้วเรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูตัวชนกันนะคะทั้งสามสูตรนะคะ งวดที่หนึ่งกับงวดที่สองนะคะจะมีแค่สองสูตรนะคะเพราะสูตรที่หนึ่งเพิ่งเข้ามาทีหลังนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะชนกันที่ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้านะคะออกเจ็ด เจ็ด เก้านะคะเข้าเก้า งวดต่อมานะคะทั้งสองสูตรนะคะชนกันที่ ศูนย์กับสองนะคะ ออก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์เข้าศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ ทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า ออกสาม เจ็ด เจ็ดนะคะเข้าเจ็ด งวดต่อมานะคะเพื่อนๆหน่วยบนนะคะทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่ สี่กับหกนะคะสี่ หก สี่ หก ออกแปด เก้า สี่เข้าสี่นะคะ ชนกันแค่สามตัวนะคะสองถึงสามตัวบางงวดก็ชนตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อกันนะคะ งวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่สามกับห้าชนแค่สองตัวนะคะ ออก ห้า หก สามเข้าสามนะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่เจ็ดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออกหก แปด เจ็ด งวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรก็ชนกันที่เจ็ดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออกสอง สอง เจ็ด งวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรก็ชนกันที่แปดตัวเดียวนะคะ ออกสาม แปด แปด งวดที่ผ่านมานะคะทั้งสามสูตรก็ชนที่เก้าตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ ชนกันที่เก้าตัวเดียวนะคะ ออกสาม ศูนย์ เก้าเอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กัน ว่าทั้งสามสูตรของเราชนกันที่เลขอะไรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้หนึ่ง สาม ห้า สูตรที่สองนะคะได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรที่สามนะคะได้ เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้า เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ หนึ่งนะคะหนึ่งทนทั้งสามสูตรเลยนะคะหนึ่ง หนึ่ง สาม มีแค่สองสูตรนะคะ ห้าก็มีแค่สองสูตร ชนที่หนึ่งตัวเดียวเลยนะคะเพื่อนๆชนที่หนึ่งตัวเดียวเลยนะคะเอาละทีนี้เรามากันเหนียวมาเผื่อมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะเอาละนี่เรามาดูตัวรองกันนะคะเพื่อนๆตัวรองสองสูตรนะคะสามนะคะสาม ห้า แปดมีสูตรเดียวเก้าก็มีสองสูตรนะคะเก้า ศูนย์มีสูตรเดียวนะคะ สองก็มีสูตรเดียว ก็จะได้หนึ่ง สาม ห้า เก้านะคะเพื่อนๆอันนี้ เป็นหลักหน่วยบนที่พิกุลคำนวณสามสูตรนะคะเพื่อนๆเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะจะเข้าหรือไม่เข้าเรามาลุ้นกันวันที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ